มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้กันทำง่ายๆนะคะนะวัตถุดิบไม่เยอะไม่หลายอย่างนะคะทำกับลูกเนาะเป็นกิจกรรมช่วงปิดเทอมได้นะคะนะ ก็ต้มน้ำให้ร้อนอ่ะใส่เส้นลงไปนะคะนะอ่ะนาวาอยากชิมว่าเส้นสปาเกตตี้ตอนมันดิบมันเป็นยังไงนะคะอ้าวน้ำเดือดเส้นเริ่มยุบแล้วก็รอให้เส้นสุกนิดนึงช่วงนี้เราก็มาหั่นแครอทหั่นเห็ดแล้วก็ใส่ไข่นี่ไงเราได้เห็ดกับแครอทเรียบร้อยแล้วนะคะนะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเด็กจะได้เคี้ยวง่ายอ่ะอันนี้ชิมเส้นละเริ่มสุกหรือยังแม่ก็เอาแครอทกับเห็ดลงไปลวกพร้อมกันเลยจะได้สุกง่ายๆนะคะนะอ่ะเริ่มละเริ่มจะผัดกันละเส้นสุกเรียบร้อยอ่ะใส่น้ำมันนิดนึงโอ้ยไม่นิดละนะคะนะอ่ะนาวาอยากทำด้วยตอกไข่ลงไปผัดก่อนเลยอันดับแรกนะคะนะใส่ไข่ลงไปผัดให้มันสุกเนาะใส่เส้นแล้วก็ปรุงอ่ะนาวาเอาซอสเหยาะลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะอ่ะผัดผัดผัดแม่มีหน้าที่ผัดนะคะเด็กๆใกล้เตาไม่ได้นะคะมันร้อนมากอ่ะรอใส่น้ำนิดนึงให้มันขลุกขลิกนิดนึงเนาะจะได้ไม่แห้งอ่ะไปละรอ